สิบ อาฬวกสูตร ว่าด้วยอาฬวกยักษ์ทูลถามปัญหา ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ ที่อยู่ของอาฬวกยักษ์ เขตเมืองอารวี ครั้งนั้น อาฬวกยักษ์ได้เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กล่าวดังนี้ว่า จงออกไป สมณะ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำว่า ได้ท่าน และเสด็จออกไป อาฬวกยักษ์กล่าวอีกว่า จงเข้ามา สมณะ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำอีกว่า ได้ท่าน และเสด็จเข้าไป แม้ครั้งที่สอง อาฬวกยักษ์ก็ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า จงออกไป สมณะ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำว่า ได้ท่าน และเสด็จออกไป อาฬวกยักษ์กล่าวอีกว่า จงเข้ามา สมณะ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำอีก ได้ท่าน แล้วเสด็จเข้าไป แม้ครั้งที่สาม อาฬวกยักษ์ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า จงออกไป สมณะ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำว่า ได้ท่าน แล้วเสด็จออกไป อาฬวกยักษ์กล่าวอีกว่า จงเข้ามา สมณะ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำอีกว่า ได้ท่าน แล้วเสด็จเข้าไป แม้ครั้งที่สี่ อาฬวกยักษ์ก็ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า จงออกไปสมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราจะไม่ออกไปอีกแล้ว ท่านจะทำอะไรก็เชิญเถิด อาฬวกยักษ์กล่าวว่า สมณะ ข้าพเจ้าจะขอตั้งปัญหาถามท่าน ถ้าท่านตอบข้าพเจ้าไม่ได้ ข้าพเจ้าจะควักดวงจิตของท่านออกโยนทิ้งเสีย จะขยี้หัวใจของท่านให้แหลกสลาย หรือไม่ก็จะจับเท้าทั้งสองของท่านเหวี่ยงไปตกที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ฟากโน้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ยักษ์เอ๋ย เรายังไม่เห็นใครสักคนเลยในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ผู้จะสามารถควักดวงจิตของเราออกโยนทิ้งเสีย จะขยี้หัวใจเราให้แหลกสลาย หรือไม่ก็จับเท้าทั้งสองของเราเหวี่ยงไป ตกที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ฟากโน้นได้ เอาเถอะ เชิญท่านถามปัญหาตามที่ท่านสงสัยเถิด ลำดับนั้น อาฬวกยักษ์ได้ทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า ร้อยแปดสิบสาม อะไรเล่า เป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจ ที่ประเสริฐสุดของคนในโลกนี้ อะไรเล่าที่บุคคลประพฤติดีแล้ว นำความสุขมาให้ อะไรเล่าเป็นรถที่ดีเลิศกว่ารถทั้งหลาย บุคคลมีความเป็นอยู่อย่างไร นักปราชญ์จึงกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ ร้อยแปดสิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ ศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจ ที่ประเสริฐที่สุดของคนในโลกนี้ ธรรมบุคคลที่ประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ สัจจะเท่านั้น เป็นรถที่ดีกว่ารถทั้งหลาย บุคคลมีความเป็นอยู่ด้วยปัญญา นักปราชญ์จึงกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ ร้อยแปดสิบห้า อาฬวกยักษ์ถามดังนี้ คนจะข้ามโอคะได้อย่างไร จะข้ามห้วงมหรรณพได้อย่างไร จะล่วงพ้นทุกข์ได้อย่างไร และจะบริสุทธิ์ได้อย่างไร ร้อยแปดสิบหก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ คนจะข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา จะข้ามห้วงมหรรณพได้ด้วยความไม่ประมาท จะล่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร และจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ร้อยแปดสิบเจ็ด อาฬวกยักษ์ถามดังนี้ คนทำอย่างไร จึงจะได้ปัญญา ทำอย่างไร จึงจะได้ทรัพย์ ทำอย่างไรจึงจะได้เกียรติ ทำอย่างไรจึงจะผูกใจผูกมิตรไว้ได้ และทำอย่างไร เมื่อตายแล้วจะไม่เศร้าโศก ร้อยแปดสิบแปด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ คนต้องการบรรลุนิพพาน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระอรหันต์ ไม่ประมาท รู้จักพินิจพิจารณา ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา คนปฏิบัติตนตรงต่อเวลา เอาธุระ มีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ ย่อมได้เกียรติด้วยความสัตย์จริง ผู้ให้ย่อมผูกใจหมู่มิตรไว้ได้ ร้อยเก้าสิบ คนผู้อยู่ครองเรือนมีศรัทธา ประพฤติธรรมสี่ประการนี้คือ สัจธรรมทิฏฐิจากจาคะ ตายแล้วย่อมไม่เศร้าโศก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เชิญท่านถามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นดูเถิดว่า ในโลกนี้ เหตุให้ได้เกียรติที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสัจจะก็ดี เหตุให้มีปัญญาที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมะก็ดี เหตุให้ผูกมิตรสหายไว้ได้ที่ยิ่งไปกว่าจาคะก็ดี เหตุให้หาทรัพย์ได้ที่ยิ่งไปกว่าขันติก็ดี มีอยู่หรือไม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อาฬวกยักษ์กราบทูลดังนี้ วันนี้ข้าพระองค์ได้ทราบชัดถึงประโยชน์ที่จะพึงได้ในโลกหน้าแล้ว ยังต้องถามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอีกทำไม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่เมืองอาฬวี เพื่อประโยชน์แก่ข้าพระองค์โดยแท้ ในวันนี้ข้าพระองค์ได้ทราบชัดถึงบุคคล ที่ใครๆถวายทานแล้วมีผลมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ข้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้ว เที่ยวประกาศธรรมไปทุกหนทุกแห่ง ตามหมู่บ้านหรือตามหัวเมืองน้อยใหญ่ อาฬวกยักษ์สูตรที่สิบ จบ